เมนูง่ายๆกับสาวอิ๋ววันนี้มากับเมนูไก่ทอดน้ำปลาค่ะเพื่อนจ๋าส่วนผสมไม่ยากเลยค่ะเริ่มต้นที่ชูรสรสดีน้ำปลาซีอิ๊วขาวนะคะแอบกระซิบนิดนึงค่ะเหยาะน้ำตาลไปนิดนึงนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นความคิดของสาวอิ๋วเองนะน้ำตาลจะช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับอาหารของเราจ้ะเพื่อนจ๋าจากนั้นนะคะพอเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วนะคะก็คลุกเคล้าไก่กับส่วนผสมเมื่อสักครู่ที่เราใส่ลงไปนะคะให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นสาวอิ๋วนะคะจะใส่กระเทียมลงไปค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเช่นเคยหลังจากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะได้ยินไหมคะว่าเสียงไก่ที่เรานำลงไปทอดเป็นยังไงบ้างตอนนี้บอกเลยว่ากลิ่นกระเทียมนะคะกับเสียงไก่ที่เราทอดลงไปในน้ำมันมันน่าฟังและน่าทานมากๆค่ะเพื่อนจ๋าตอนนี้กลิ่นกำลังโชยเลยค่ะเพื่อนทำตามนี้ค่ะไม่ยากเลยนะคะขั้นตอนนี้เปิดไฟแรงก่อนนะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็คนคนไก่ในกระทะนะคะเหมือนกลับไปกลับมาให้เขาสุกสักพักนะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็ค่อยเบาไฟนะคะเป็นไฟกลางไปค่อนแก่ค่ะเพื่อนจ๋าไม่ต้องเป็นไฟแรงนะคะระหว่างนี้ก็รอดูค่ะหากไก่ของเรามีสีเหลืองทองแล้วก็เป็นอันว่าสุกค่ะเพื่อนจ๋าอันนี้แล้วแต่ว่าใครชอบกรอบไม่กรอบนะคะสาวอิ๋วชอบแห้งๆก็นี่เลยค่ะแบบนี้เลยนะทานไหม